เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ วันนี้ครับข่าวแรกเรามากันที่เรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับโดยจากรายงานของไมค์คีแกนนักข่าวของ Daily Mail นะครับได้ออกมาเผยว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์ซึ่งนำโดยกลุ่มที่เป็นแกนนำในการพากาตาร์ประสบความสำเร็จในการจัดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจะทำการยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วและกลุ่มทุนดังกล่าวนะครับก็มีความกระตือรือร้นที่ต้องการปิดข้อตกลงดังกล่าวนี้ให้เร็วที่สุดด้วยครับทั้งนี้ก็มีการคาดว่านะครับกลุ่มทุนจากกาตาร์จะเสนอเงินประมาณ หกพัน ล้านปอนด์ตามที่ตระกูลเกรเซอร์เรียกร้องและจะมีเงินลงทุนอีกประมาณ สองพัน ล้านปอนด์นะครับให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการรีโนเวทปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดขึ้นมาใหม่และก็รวมถึงสนามซ้อมคาริงตันไปในตัวด้วยครับนอกจากนี้ทางไมค์คีแกนนะครับก็เผยเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อจากนี้จะเป็นช่วงของกรอบเวลาที่บรรดากลุ่มต่างๆที่สนใจเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดจะเสนอราคาแข่งขันการเทคโอเวอร์สโมสรหลังจากมีการพูดคุยเจรจากันถึงเรื่องตัวเลขกันไปบ้างแล้วในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานับตั้งแต่ตระกูลเกรเซอร์ประกาศพร้อมขายสโมสรทั้งนี้ครับหากว่าเป็นไปตามกรอบระยะเวลานี้การเปลี่ยนผ่านเจ้าของสโมสรจะแล้วเสร็จอย่างช้าเลยนะครับก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เลยก่อนจะมีการปิดไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตามข่าวตอนนี้นะครับก็มีอย่างน้อยอยู่ สาม กลุ่มทุนแล้วครับที่ค่อนข้างชัดเจนว่าจะยื่นข้อเสนอซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดประกอบไปด้วยกลุ่มทุนจากดูไบกลุ่มทุนจากกาตาร์และก็เซอร์จิมแรดคลิฟแต่คาดว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับจะไม่สามารถต้านทานอำนาจเงินจากกลุ่มทุนตะวันออกกลางได้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ อี เอส พี เอ็น ในเรื่องของแฮร์รี่เคนโดยจากรายงานนะครับระบุว่าฝ่ายเทคนิคกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิเคราะห์ประเมินว่าการจ่ายค่าตัวในระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์สำหรับการดึงตัวแฮร์รี่เคนในวัยแต่หลัก สามสิบ ปีเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพในการเข้ามายกระดับทีมให้ดีขึ้นเหมือนกับที่กองทัพปีศาจแดงดึงตัวคาเซมิโร่เข้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากใน Press Conference ก่อนเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดคืนนี้นะครับซึ่งในรอบค่ำนี้ก็จะเป็น part ที่สองที่ทางสโมสรเพิ่งจะปล่อยออกมานะครับส่วน part แรกใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนฟังในข่าวรอบเช้านะครับที่มีพรีวิวก่อนเกมกับลีดส์ด้วยกับในช่วง part ที่สองเรามากันที่คำถามแรกกันเลยนะครับเอริค เทนฮากมันถึงจุดที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถพึ่งพาอองโตนี่มาซิยานได้แล้วหรือเปล่าเขาเข้าเข้าออกทีมอยู่ตลอดปัญหามันคืออะไรกันแน่โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเขาอาจจะไม่ได้พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเราอยู่เสมอนะแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงเล่นเขามีอิทธิพลต่อเกมอยู่ตลอดและนั่นคือเขายังไม่ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเขาลงเล่นด้วยสภาพความฟิตประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นดังนั้นในตอนนี้ทั้งเราและก็อองโตนี่ต่างก็กำลังทำทุกวิถีทางนะเพื่อให้เขากลับมาฟิตสมบูรณ์ให้ได้ ผมคิดว่าอองโตนี่คือนักเตะที่ใช้เวลาอยู่ที่แคริงตันมากที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะ เขามุ่งมั่นทำงานเพื่อที่จะกลับมาลงเล่นอีกครั้ง มันเป็นเรื่องน่าเสียดายทั้งต่อตัวเขาและก็ทีมเราด้วย เขาเองก็ผิดหวังและเราเองก็อยากให้เขานะเป็นตัวเลือกให้กับเราอยู่ตลอด ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะช่วยให้เกมของเราดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะคุณไม่สามารถทำงานทุกอย่างให้เป็นกิจลักษณะ ถ้าคุณไม่สามารถเป็นตัวเลือกได้ และสำหรับมาซิยานน่ะเขามีอาการบาดเจ็บคนละจุดเลยนะในแต่ละครั้ง และครั้งนี้เขาเจ็บที่สะโพก มาที่คำถามต่อไปนะครับ ในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวมาเซลซาบิเซอร์เข้ามาร่วมทีมแบบยืมตัว แต่ด้วยปัญหาการขาดแคลนกองกลางในตอนนี้มันทำให้คุณคิดไหมว่าคุณต้องซื้อกองกลางเข้ามาเพิ่มในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเรามีแผนในช่วงซัมเมอร์นะ เป็นแผนระยะยาวด้วย คุณต้องมองล่วงหน้าไปสัก สอง หรือว่า สาม ตลาดซื้อขายอยู่เสมอ แต่ก็อีกนั่นแหละ คุณก็ต้องนำแผนดังกล่าวมาทบทวนอยู่เรื่อยๆนะ เพราะเราต้องดูตามพัฒนาการของทีม ยกตัวอย่างเช่น ใครจะไปคาดคิดแล้วว่าอเลฮันโด กานาโชจะสามารถพัฒนาขึ้นมาได้อย่างเร็วแบบนี้ และนั่นก็ทำให้เราเปลี่ยนแผนในการเสริมทัพช่วงปีใหม่ด้วย มาที่คำถามต่อไปนะครับ อันโตนี่มีอาการบาดเจ็บบริเวณไหนและต้องพักนานเท่าไหร่ โดยเอริค เทนฮากได้ตอบว่า ผมเองก็ไม่ทราบนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะนานหรอก แต่เราก็ต้องรอดูพัฒนาการของเขาในช่วง สามถึงสี่ วันต่อจากนี้ด้วย เขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขา แต่ผมก็ยังให้รายละเอียดลึกๆไม่ได้นะ เพราะเราเองก็ยังไม่รู้แน่ชัดเช่นกัน มาที่คำถามต่อไปนะครับ ตอนนี้เจดอนซันโชกลับมาได้สองนัดแล้ว เขาสามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตในคาริงตันได้ดีแค่ไหนโดยเอริค เทนฮากได้ตอบว่าสำหรับผมคิดว่าเขาทำได้ดีเลยนะ สัปดาห์ที่แล้วเขาได้ลงสนามและก็ทำได้ดีมากๆด้วย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ และก็เป็นผลกระทบจากใบแดงของคาเซมิโร่ที่ทำให้ผมไม่สามารถส่งเขาลงสนามในเกมนัดล่าสุดได้ จริงๆแล้วผมตั้งใจให้เขาลงสนามด้วย แต่เมื่อเป็นแบบนั้นมันก็ทำให้ขั้นตอนสะดุดไปเล็กน้อย แต่เมื่อมองภาพรวมแล้วเราพอใจกับชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลสมากนะ เพราะมันแสดงเห็นถึงสปิริตภายในทีม และมันก็ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมของเราด้วย แต่ทั้งนี้มันก็มีข้อเสียในหลายๆจุดเช่นกัน มาที่คำถามต่อไปนะครับ เมื่อดูจากโครงการของคุณแล้ว คุณมองเห็นตัวเองอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออีกสัก สิบถึงสิบห้า ปีหรือเปล่าโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าสำหรับผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะ ผมมองภาพระยะยาวในทุกๆสโมสรที่ผมทำงานนั่นแหละ ผมสร้างทีมระยะยาว ผมสร้างวัฒนธรรมในองค์กร สร้างแนวทางการเล่น พัฒนานักเตะและก็ทีม การเจรจาสัญญาหรือว่าการเสริมทัพนักเตะ ผมก็มองภาพระยะยาวเช่นกันนะ เพราะผมคิดว่ามันเป็นวิธีคิดที่ถูกต้อง สำหรับตัวผม แต่ละสโมสรที่ผมอยู่ ผมก็อยู่นานนะ เมื่อเทียบกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ผมไม่ได้มาอยู่แค่ปีเดียว ผมอยู่นานกว่านั้น ผมมองว่ามันเป็นโครงการระยะยาว แต่มันจะนานแค่ไหน ผมเองก็ตอบไม่ได้เช่นกัน มากันที่คำถามสุดท้ายนะครับ ตอนนี้วาวิกฮอสเพิ่งจะยิงไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นตั้งแต่ยืมตัวมา แต่คุณมองว่าการเล่นของเขาในส่วนอื่นๆนั้นคุ้มค่าให้ดึงตัวเข้ามาร่วมทีมแล้วหรือยัง ด้วยเอริค เทนฮากได้ตอบว่าเขาช่วยให้เกมรุกของเราดีขึ้นมากเลยนะ โดยเฉพาะกับการเคลื่อนที่ของเขานะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆดีขึ้น เขาสามารถสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนได้ และเขาก็เพิ่มเติมในส่วนของการทำงานในกรอบเขตโทษด้วย แต่ทีมของเราเนี่ยยังต้องพัฒนาในเรื่องนี้ขึ้นอีกนะ เพราะเรายังต้องคอยสังเกตการเคลื่อนที่ของเขาอยู่ ซึ่งที่จริงแล้วเขาเคลื่อนที่ได้ดีมากจริงๆนะ และเขาก็เกือบจะยิงประตูเพิ่มได้หลายครั้งด้วย เช่นลูกโหม่งในเกมกับฟอเรสต์ที่ไปชนเสา และเขาก็สมควรจะได้ลูกจุดโทษด้วยนะ เขาก็มีส่วนช่วยเยอะเลยล่ะ ทั้งเรื่องผลงานของทีมและผลการแข่งขันที่เราเก็บได้ในช่วงนี้ด้วย แต่ก็ยังว่าแล้วนะ โดยเฉพาะกับเรื่องการปรับตัว โดยเฉพาะกองหน้าแล้วมันต้องใช้เวลา ดูอย่างมาคัส แรชฟอร์ดสิ เมื่อก่อนคุณถามผมบ่อยมากเลยนะ เกี่ยวกับตัวเขา และผมก็ตอบไปว่าเดี๋ยวมันก็จะมาเอง เราแค่ต้องทำงานเพื่อสร้างความคุ้นเคย ทีมต้องทำให้ดีขึ้น และผมมองเห็นศักยภาพในตัวเขาอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เช่นเดียวกันกับสิ่งที่ผมเห็นในตัวของวาเวกฮอส ผมมั่นใจนะว่าเขาจะยิงประตูได้เพิ่มอย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้เขาทำงานส่วนอื่นๆได้ดีมากแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการยิงประตูของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของการยิงประตูในฐานะทีม เพราะทีมของเราก็ต้องชนะ และผมก็คิดว่าเขาเองก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายๆด้านเลยนะ สำหรับวาเวกฮอส
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม